สวัสดีครับผมผู้เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบาระยองนะครับจะพาทุกคนมาแก้ปัญหาการฝึกท่ายากกันนะครับถ้าท่ายากยากสำหรับคุณนะครับมาอยู่กับเราช่วงนี้เลยนะครับช่วง
Wow.
ปูพื้นฐานนะครับเพื่อต่อยอดท่ายากโอเควันนี้เรามาเจอกับชื่ออะไรครับพี่โก้ครับผม
โก้ครับ
พูดแล้วก็สัมภาษณ์ตัวเองเลย
ครับโก้ครับ
คุณฝึกมาได้กี่เดือนแล้วครับประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับหกสิบกว่าๆนะครับโอเค พี่โก้พี่โก้พี่โก้อยากฝึกท่าอะไรมากที่สุดตอนนี้อยากได้ท่าอะไรมากที่สุด
อยากได้แพนครับ
อยากได้ planche นะทุกคนอยากได้ planche ใช่ไหมใช่เหมือนกันพี่โก้ก็อยากได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเป็นพื้นฐานเพื่อต่อยอดการฝึกท่า planche กันคงหนีไม่พ้นท่า dip เดี๋ยววันนี้เราจะมา dip แบบกลางสะบัก dip แบบกลางสะบักนะเกร็งหน้าท้องต่อยอดการฝึกท่ายากกันเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทั้งสองคนเนี่ยฝึกให้ทุกคนนะครับลองเอาไปฝึกตามดูว่ามันจะมีบรรยากาศฝึกจะหนักลำบากขนาดไหนแล้ว feel การฝึกเนี่ยมือใหม่กับสายแข็งเนี่ยฝึกมันจะเป็นแบบไหนแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
Wow.
ก็เริ่มจากเราเข่าแตะอกเลยเน้นไปที่การกางสะบักนะพี่โก้ไม่ต้องลงลึกแบบเนี้ยไม่ต้องนะเอาเอาแค่แบบนิดๆพอสักประมาณนี้กำลังดีเนี่ย ของเราก็ประมาณนี้เอาสิบทีเดี๋ยวเราเล่นกันสักห้าเซตเราไปเร็วๆเลย เน้นไปที่การกางสะบัก เอาสามเซตนะน่าจะกำลังดี
ถูก เดี๋ยวก็เยอะไป
สามเซตน่ากำลังดี
ไก่เยอะยัง
ยังเอาอีกเอาอีก เน้นไปที่กลางสะบักเยอะเลย เท้าแตะอกมาเท้ามันจะอยู่แต่อกหน่อยเออนะ เน้นที่กลางสะบักอย่าไปเกร็งไหล่กับแขนเยอะ เนี่ยพอสองเนี่ยแล้วก็ดึงอ่าเนี่ยดึงตรงนี้ไปด้วย เท่าไหร่ละ
ข้าว
โอเคทีนี้เราหันด้านข้างมามันจะได้ชัดเจนกว่าเดิมนะ ว่ากลางสะบักมันเป็นยังไงนะ ผมกลางแล้วล็อกค้างไว้เลย เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเนี่ยกับพื้นฐานการยกตัวนะครับการฝึกที่แบบกลางสะบักเนี่ยเป็นการฝึกที่ใช้แขนใช้ไหล่ เพื่อต่อยอดท่า full planche อยู่แล้วนะ เออไป กลางอีก เออไป ไป ไปอย่าต้องลงลึกช่างมันเรื่องลงลึกช่างมัน เน้นขึ้นในสุด สุด แขนสุดแขนแล้วไหล่ก็กดสุดแล้วเหลือแค่สะบัก
Wow.
เอ้ย
โอ้โห
อีกเซตเดียวอีกเซตเดียว หันหลังหน่อยพี่พี่โก้มอยู่ตรงนี้หน่อยคนจะได้เห็นหน้าดูด้วยว่าสะบักไอ้นี่เรื่องกลางเยอะไหม
เยอะ
หก เจ็ดถ้าสมมุติว่ากลางไม่สุดจะเป็นอย่างนี้นะ นะ
ก็กลางอยู่นะ
ก็กลางสุดไง
ครบแล้วเหรอ
มามามาเซตสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าสะบักพี่โก้จะกลางสุดหรือเปล่านะนี่เห็นไหม
โคตรเยอะเลย
ครับอยู่ หนึ่งไป สอง สาม สี่ ห้าเร็ว เร็วหก อีกเจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ พอเจ็ดแล้วเราทำท่าไคลแม็กซ์ของเราก็คือท่าที่เราอยากฝึกไง ฝึก planche นี่ พอจบแล้วเรามา planche มาผมโกแล้วลง
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยได้ เฮ้ย
ไม่มีแรงขึ้นแล้ว
เฮ้ย ได้อะ เอาตามพี่ ตามพี่สารเลยคนเขาดูอยู่
เอาฝั่งครับเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาฝั่งไหนก็ได้เอาเลย เซฟไม่แม่นาทิม
โอ้โหเอาแรงไหนมันอยู่เนี่ย
ได้ได้ ลูกศิษย์มินบาร์ทุกอย่าง ไปถามมา
โอ้ยกไหม ยอม ไม่มีแรงขึ้นแล้ว
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับถ้าต้องการฝึก dip เพื่อต่อยอด ขาลอยต้องอย่าลืมกางสะบักเยอะๆไงก็ขอบคุณครับฝึกดู
ครับ